นี่หมึกหรือว่าหมอนข้างทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
นี่คือแกงส้มปลาที่เผ็ดถึงเครื่องมาก
บันทึกคลิปนี้แล้วติดตามกันไว้ปูนจะพาไปกินของอร่อย
มาอยู่กันที่ร้านใส่ใจแกงข้าวแกงปักใต้ย่านราชวัตรที่ร้านมีเมนูให้เลือกเยอะมากน่ากินแทบทุกอันเลย
พูดถึงอาหารใต้ขาดไม่ได้เลยคือกุ้งผัดสตอ อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยทุกคนมันคือไข่ดาวเค็มหรือเปล่า กุ้งกระเทียมไซส์เบิ่มๆใครจะอดใจไหว
เขาให้เลือกเป็นข้าวราดแกงได้แบบนี้ปูนเลือกใบเหลียงผัดไข่แล้วก็หมึกผัดซอสดำ
มาร้านนี้รับรองว่าอิ่มแน่นอนเพราะแม่ค้ายังไม่หยุดตักให้ปูนเลย
เขาไม่ได้มาเล่นๆนะทุกคนชิ้นคือใหญ่สะใจมาก
เรื่องความสดเด้งนี่คือต้องยกให้เลย
หมึกผัดซอสดำคือหวานเค็มลงตัวหอมพริกไทยกระเทียมจานนี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ สายกุ้งอย่างเราจะปล่อยให้น้องนอนเหงาได้ยังไงจัดมาเลย 2 ตัวทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้านบอกเลยว่าโคตรเข้ากัน ยกให้เป็นกุ้งกระเทียมที่ชอบที่สุดในปีนี้เลย
ใครอยากท้าทายระบบแกงใต้ขอให้ลองจานนี้
เป็นแกงส้มใต้ที่เผ็ดถึงเครื่องมาพร้อมกับปลาชิ้นเบิ่มๆเบรกความแซ่บด้วยชาปักใต้แล้วก็ชามะนาวสูตร original ชาหอมกลมกล่อมหวานกำลังดีแบบว่าลืมเผ็ดไปเลย ลืมบอกไปว่าน้ำพริกกะปิกับผักสดเขาหยิบทานได้ฟรีเลยนะ เอามาราดบนใบเหลียงผัดไข่คือแม่งโคตรอร่อยเลยทุกคนเป็นน้ำพริกกะปิที่อร่อยมากจริงๆ
ใครยังหาร้านข้าวแกงใต้ที่ถูกใจไม่ได้อยากให้ลองมาแวะร้านใส่ใจแกงร้านนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน